ว่ากระเป๋ายิงชุบ
หลังสือหูผิด
อันไหนนี่อะไร
กันไกร
ใจตัดอะไร
กากระ
โอเคอ่ะ ดีถู สอนง่ายว่ามันจำได้ว่าอะไรคืออะไรยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ขี้ขี้โกงออกช้า
อ่ะดีถูดีถูสิเอาใหม่ยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ เสมอไปยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ เอาใหม่เสมอยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ ไอ้ อย่าออกเหมือนกันสิยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ เอามาชนะมาดีถู
โดนดีดหูแล้ว
มา มาดีถู มาดีถูสิ
นี่อาม่าอันนี้คืออะไร
ไหน ไม่รู้สิ อันนี้คืออะไร มาดีถูก่อนนั่นน่ะมันไม่ยอมให้ดีถูเห็นไหม
อันนี้คือไม้เหรอ
อันนี้ไม่มี อันนี้คือกรรไกร
แล้วก็อันนี้คือไม้
อันนี้คือไม้อะไรเนี่ย
แล้วก็อันนี้คือเชือก
เชือก มาสิเล่นอีกว่ะ มันไม่ยอมให้ดีถู ยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ
โคตรขี้โกงเลย ไปแล้ว
ดีตาแล้วก็ดีพานแล้วก็ดีพาน
อืม
แล้วก็ดี
เอาไหมอายันยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบเอา
ขี้โกงมาก ไอตัวแสบเลยว้า